ทุกคนปุ๊กลุกอะกำลังจะเตรียมไปงานที่ไอคอนสยามแล้ววันนี้จริงๆอะนัดพี่ดุกไว้ในการที่พี่ดุกจะเข้ามาช่วยจัดบ้านแต่ปุ๊กลุกก็บอกพี่ดุกคะพอดีว่ามันมีงานเข้ามาพี่ดุกก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่ดุกดูให้ซึ่งพี่ดุกอะก็ดูแลสวนจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วปุ๊กลุกก็คือแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูว่าเฮ้ยบ้านไปถึงไหนแล้วเรียบร้อยไหมว่าดูสวนก่อนปรากฏว่าเฮ้ยสวนเรียบร้อยเลยทุกคนสวยมากๆแต่ที่รู้สึกประทับใจมากๆฉันไปเปิดดูกล้องวงจรปิดในบ้านแล้วฉันก็เห็นว่าพี่ดุกโคตรน่ารักเลยทุกคนคือยังเดินจัดบ้านแต่งบ้านที่ฉันอยู่เลยอะฉันนั่งดูประมาณสิบนาทีคือไม่รู้ว่าเห็นพี่ดุกเดินว่อนรอบบ้านปุ๊กลุกเลยทั้งในห้องน้ำชั้นล่างเคาน์เตอร์ครัวห้องกินข้าวห้องทำงานคุณพ่อห้องนั่งเล่นไปจนถึงห้องหน้าบ้านพี่ดุกแบบตั้งใจในการที่จะใส่รายละเอียดจริงๆอะทุกฉันเห็นพี่ดุกเอาของมุมนี้ไปตั้งมุมนั้นเอาของมุมนั้นไปตั้งมุมนี้ยกโต๊ะจากหน้าบ้านเอาไปตั้งตรงข้างเก้าอี้ไม่พอใจก็ยกออกแล้วก็ไปตั้งตรงอื่นพี่ดุกเอาของที่มีในบ้านเราไปจัดให้อยู่ในจุดที่มันสวยที่สุดแล้วฉันก็เห็นว่าพี่ดุกอะนั่งลงบนเก้าอี้เพื่อดูวิสัยทัศน์โดยรวมและมองออกไปนอกบ้านด้วยว่าส่วนนอกบ้านที่จัดเป็น area ที่มันสวยถูกต้องหรือ